สวัสดีครับ วันนี้เรามาแสดงวิธีการทำ certificate นะครับ แบบ self sign นะครับ ขั้นแรกเราก็ จะ <coughs> ต้องเป็น super user ก่อนนะครับ แล้วก็ install Apache นะครับ เปิด Terminal ขึ้นมานะครับ ก็ใช้คำสั่ง sudo su นะครับ เพื่อที่จะได้เป็น super user นะครับ ใส่ password จากนั้นก็ install Apache นะครับ ด้วยคำสั่ง apt -get install นะครับ apache 2 นะครับ แล้วก็เครื่องก็จะบอกว่าต้องการ install ไหมนะครับ ก็ตอบ yes รอนานครับ รอนาน ใจเย็น เสร็จแล้วครับ ใช้เวลาประมาณ 1 นาทีนะครับ ทีนี้เรามาดูว่า Apache เรารันแล้วหรือยังนะครับ เราจะเปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ ก็พิมพ์ localhost นะครับ ขึ้นว่า it work แสดงว่าใช้ได้แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปคือ ลง openssl นะครับ ใช้คำสั่ง apt -get นะครับ install openssl นะครับ นี่เครื่องบอกว่าเรามีแล้วครับ0 upgrade 0 newly install 0 remove นะครับ แสดงว่า Ubuntu เวอร์ชันใหม่ๆเนี่ย จะมี openssl ติดมาแล้วนะครับ จากนั้นสร้าง directory ก่อนครับ เราจะได้เก็บไฟล์ทุกอย่างไว้ในนี้นะครับ จะได้ไม่มั่วกับอย่างอื่นนะครับคำสั่งคือ mkdir make directory นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อโฟลเดอร์ ssl key นะครับ Ls ดูนะครับ ก็จะเจอแล้วโฟลเดอร์ SSL key นะครับ แล้วเราก็เข้าไปในโฟลเดอร์นะครับคำสั่ง change directory นะครับ cd ssl key นะครับ ยังไม่มีอะไรอยู่ข้างในนะครับ จากนั้นเราจะแก้ไฟล์ openssl config นะครับ แต่เพื่อป้องกันความผิดพลาดเราจะ copy มาไว้ก่อนนะครับ อนุญาต copy ครับ พิมพ์ไม่ทันครับ นี้เราจะ copy ไฟล์ openssl config เข้ามาก่อนนะครับ ผิดนะครับ prototype ทำจากอีกเครื่องหนึ่งนะครับ ก็จะได้ไฟล์ openssl config แล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะเข้าไป edit บางคนอาจจะถนัดใช้ vi นะครับแต่ผมถนัดใช้ nano นะครับ เป็น text editor open ssl config นะครับ สิ่งที่จะต้องแก้ก็คือ country name default นะครับ กับ state or province name นะครับ เพื่อความรวดเร็วในการหาครับกด Ctrl W นะครับแล้วก็พิมพ์ว่า country name นะครับ default นะครับ เปลี่ยนจาก AU เป็น country code ประเทศไทยคือ TH นะครับ นี่แล้วก็แก้ state or province name default นะครับ จากตาม state เป็นว่างไปเลยนะ กด Ctrl O เพื่อ save นะครับ Ctrl X เพื่อออกครับ จากนั้นเราจะสร้างคีย์แล้วนะครับ ด้วยคำสั่งนี้ครับ คำสั่งคือให้ openssl นะครับ gen key ของ RSA นะครับ ชื่อไฟล์ชื่อ server key นะครับ <coughs> gen เสร็จแล้วนะครับ ลืมดูครับ ลืมโชว์ให้ดูครับ มาแล้วนะครับ ไฟล์ server.key นะครับ จากนั้นสร้าง certificate request นะครับ โดยนี่คือคำสั่งสร้าง certificate request นะครับ ก็คือสั่งให้ openssl สั่ง certificate request โดยใช้ config ที่เราเพิ่งลบไปเมื่อโดยใช้ config นะครับ จากไฟล์ที่เราเพิ่งแก้เข้าไปเมื่อกี้นะครับ โดยใช้ key ที่เราเพิ่งสร้างเมื่อสักกี้ แล้วก็ออกไฟล์ที่ output ออกมาคือชื่อไฟล์ newcsr.csr นะครับ ใส่ country code ครับ th ประเทศไทย province name บางกอกก็ได้ครับ local name บางกอกเช่นกัน พิมพ์ผิดช่างมันนะครับ organization name ขออนุญาตใช้เป็นชื่อทั่วไปของผมนะครับ common code common name นะครับ ก็คือชื่อเว็บนะครับ email address ทีนี้ก็ sign ด้วยตัวเองนะครับ สั่ง self sign เลย openssl ใน format x509 นะครับ จะ sign หมดอายุอีก 365 วันนะครับ ไฟล์ output certificate ที่ได้คือ server.crt นะครับ sign เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวไฟล์ก็มาแล้วนะครับ จากนั้นสั่งให้ Apache ใช้ SSL นะครับ <coughs> Enable แล้วนะครับ ก็ให้ restart Apache นะครับ จะได้ใช้ได้ นี่คือคำสั่ง restart Apache นะครับ ทีนี้เราก็จะ copy เว็บโดย default เว็บ default ครับที่ขึ้นว่า is work เมื่อกี้นะครับไปเป็น SSL site ของเรานะครับคำสั่งคือ copy นะครับ พารามิเตอร์แรก copy อะไร พารามิเตอร์ที่ 2 คือ copy ไปไว้ที่ไหนนะครับ เสร็จแล้วครับ ทีนี้เหมือนเดิมครับกันเหนียวเราจะแก้ไฟล์ที่เราเพิ่ง copy ไว้เมื่อกี้เราก็ copy ไว้อีกรอบหนึ่งอีกแล้วครับผ่านผิดอีกแล้วครับ มานะครับ server side SSL site นะครับ จากนั้นเราเข้าไปแก้ SSL site กันครับ จากพอร์ต 80 นะครับ แก้เป็นพอร์ต 443 นะครับ พอร์ตของ SSL นะครับ ขออนุญาตก๊อปนะครับ ประหยัดเวลานิดนึงครับ Server Admin นะครับ อันนี้เรามีแล้ว เราก็แก้เป็นของเรานะครับ ไป Server name แก้เป็นเว็บเรานะครับ เว็บนี้เป็นเว็บที่สมมุติขึ้นนะครับ ต้องต่อด้วย 433 นะครับ ว่าต้องออกไปพอร์ตนี้นะครับ ก็ server alias name นะครับ เหมือนกันครับ พร้อมเลยดีกว่าครับ กลัวพิมพ์ผิดครับ ใช้อันเดียวกับ server name นะครับ แล้วก็สั่ง SSL engine on นะครับ ว่าถ้ามาหน้านี้ให้เปิดใช้คำสั่ง SSL นะครับ คำสั่ง cipher นะครับ อันนี้บอกว่า certificate file เราอยู่ที่ไหนนะครับ ใส่เป็น absolute path เราใส่เป็น full path เลยก็ได้ครับ อันนี้ก็คือคีย์อยู่ที่ไหนนะครับ เหมือนเดิมครับ ใส่ full path เลยก็ได้ครับ จากนั้น error ให้ไปไว้ที่ไหนนะครับ 2 บรรทัด เสร็จแล้วครับ เซฟครับ Ctrl O นะครับ Enter แล้ว Ctrl X ออกมานะครับ จากนั้นเราจะแก้ไฟล์ host นะครับ เพื่อให้มันรู้จักกับเว็บที่เราเพิ่งตั้งนะครับ เราก็จะ copy ไว้ก่อน แก้ผ่านนะครับ คนละผ่านกับเครื่องที่ทำทีแรกนะครับ host host s มาแล้วนะครับ นี้สั่ง nano เข้าไปแก้ครับ จาก localhost นะครับ ก็พิมพ์เพิ่มเป็น localhost local domain นะครับ แล้วก็เว็บไซต์ที่เราsign ไปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ต้องแก้อีกอันหนึ่งคือ host name นะครับ เหมือนเดิมครับ เราจะ copy ไว้ก่อน เพื่อเราทำผิดจะได้กลับมาแก้ได้ครับ ลืมเซฟครับ Ctrl O ครับ Ctrl X เหมือนเดิม copy ไว้นะครับ แก้ผ่าน มาแล้วครับ host name นะครับ nano เข้าไปแก้ครับ จุจ้าเฉยๆนะครับ เปลี่ยนเป็นเว็บที่เราเพิ่งสร้างไปเมื่อกี้นะครับ ลบทุกอย่างให้หมดนะครับ ทีนี้เราต้องเข้าไปแก้ default directory นะครับ แก้ที่ openssl default อีกแล้ว config อีกแล้วนะครับ นี้เราจะไปแก้ที่CA default นะครับ directory ก็ใส่เป็นที่ที่เราเพิ่งสร้างไฟล์ certificate เมื่อกี้นะครับ แล้วก็ certificate ชื่อไฟล์ว่า server.crt นะครับ ที่เราเพิ่งเซ็นออกมาเมื่อกี้ private key ที่แจ้งเมื่อกี้ชื่อ server.key นะครับ save ครับ Restart ครับ Restart network Restart Apache ครับ โอเค ลองพิมพ์นะครับ www.plagad.com นะครับ It work ครับแสดงว่าใช้ได้นะครับ ถ้าเราลองเข้า https นะครับ ไม่ได้นะครับ error นี้พยายามแก้มาตั้งแต่เมื่อคืนนะครับจนถึงตอนนี้ก็ยังแก้ไม่ได้นะครับ ขอผ่านไปก่อนนะครับ ต่อไปเป็นวิธี redirect แบบ permanent นะครับ เข้าไปแก้ที่ Site available นะครับ ขอ list ดูก่อนนะครับ 000 default นะครับ ไม่ใช่ครับ ผิดไฟล์ครับ แสดงว่าเป็น available นะครับ เติมคำสั่งนี้ไปครับ redirect permanent slash ไปที่ไหนก็ว่าไปนะครับ นี้เราให้ redirect ไปที่เว็บของเราที่มี https นะครับ <coughs> save ครับ Ctrl O ก็ restart server อีกรอบนะครับ restart network และ server ไปเลยนะครับ หาไม่เจอสักทีครับ ถีบเองเลยดีกว่าครับ Restart Apache เสร็จนะครับ ทีนี้จะลองเข้าประกาศ .com เฉยๆนะครับ ซึ่งเว็บจะทำการเซิร์ฟเวอร์จะทำการ redirect ไปที่ https โดยอัตโนมัตินะครับ นี่ครับ https ใช้ไม่ได้ นี่ครับ ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ